รูปแบบของ bid offer แค่กำหนดไว้ว่าไม่ให้ขึ้นยังไม่ให้ขึ้นยังไม่เปิดให้วิ่งการยังไม่เปิดให้วิ่งโดยทฤษฎีอ๋อมันต้องขวาง offer หนาๆอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงขวางไว้แค่ สองสาม ช่องนะแต่ในความเป็นจริงกว่าเขาขวางไว้แค่ช่องสองช่องแต่ในความเป็นจริงที่สุดเจ้าขวางไว้แค่นี้ในปัจจุบันเพราะถ้าขวางไว้หนาๆแน่นๆมากๆเมาอ่านทางได้ง่ายว่าอ๋อขวางไว้มันเป็นสูตรอุดมคติที่ทุกคนว่า offer หนาทุกช่องนี่แปลว่ายังไม่ให้ขึ้นแน่ยังปิดไว้อยู่เจ้าเมาจะอ่านเจ้าได้ง่ายเข้าใจยังทุกวันนี้แค่นัยยะเดียวกันพี่ลองดูพี่ลองดูหัวข้อของคำว่าเก็บหรือโซนล่างมันบอกแค่ว่า ยังไม่เปิดให้ราคาขึ้นหนึ่งนัยยะดูนะครับหนึ่งนัยยะคือ bid offer ในรูปแบบที่ยังไม่เปิดให้ราคาขึ้น แต่มีสี่รูปแบบนะเห็นยังถ้าพี่ตามอ่านเจ้าว่า bid offer ของเจ้ารูปแบบใดเหนื่อยไตหาเลยพี่ต้องอ่านสรุปให้ได้ว่าไอ้รูปแบบทั้งหมดเนี้ยมันคือไม่ให้ราคาขึ้นหรือเปล่ารูปแบบที่ไม่ให้ราคาขึ้นคืออะไรปิด offer เต็มทุกช่อง ก็เป็นรูปแบบไม่ให้ราคาขึ้นจริงไหม รูปแบบไม่ให้ราคาขึ้นวาง offer ไว้ สองสาม ช่องจริงไหมก็ราคาไม่ขึ้นเหมือนกันรูปแบบให้ราคาขึ้นวาง offer ไว้สองช่องราคาก็ไม่ขึ้นเหมือนกันจริงไหม หรือวาง offer ไว้หนึ่งช่องครึ่ง ทำเนียนๆเหมือนไม่มีอะไรมากก็แปลว่ายังไม่ให้ราคาขึ้นเหมือนกันแสดงว่าการวางไม่ให้ราคาขึ้นในรูปแบบของ bid offer ด้วยความหนึ่งนัยยะ แต่มันเสือกมีตั้งสี่รูปแบบเห็นไหมเป็นทุกช่อง สอง สาม ช่องสองช่องแล้วก็หนึ่งช่องครึ่งเห็นไหม แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบในการวาง bid offer รูปแบบใดของเจ้าอยู่ที่เหลี่ยมเจ้าแต่สุดท้ายนัยยะเดียวกันหรือความต้องการความประสงค์เดียวกันคือ ไม่ให้ราคาขึ้นเข้าใจยังจำคำพูดที่โชคพูดได้ไหมหนึ่งความปรารถนาหรือหนึ่งความต้องการมันต้องมีหลายนัยยะมันต้องมีหลายรูปแบบถ้าพี่ไปอ่านทุกรูปแบบและพยายามทำความเข้าใจพี่เหนื่อยตายพี่ตามไม่ทันเหลี่ยมเจ้าหรอกแต่ที่แน่ๆวิเคราะห์ให้ได้ว่ารูปแบบที่ต้องการไม่ให้ราคาขึ้นขวาง offer เต็มทุกช่องขวาง offer สองสามช่องขวาง offer หนึ่ง สองช่องหรือขวาง offer แค่ช่องกว่าๆมันก็เป็นนัยยะว่าขวาง offer ไม่ให้ราคาขึ้นเช่นกันไม่ว่าจะรูปแบบใดถ้ามันขวาง offer แปลว่าราคาไม่ขึ้นถ้าราคาไม่ขึ้นต้องอยู่โซนไหนโซนล่างหรือราคาอยู่โซนกลางแต่เป็นรอบวัฏจักรเจ้าที่กำลังเก็บเจ้าเข้าเก็บในโซนกลางก็ได้พี่ก็ต้องอ่านว่าโซนใหญ่หรือวัฏจักรเจ้าในโซนย่อย แต่เป็นโซนกลางก็จริงนะครับแต่มันเป็นการวัฏจักรเจ้าคือเริ่มเข้าเก็บในโซนกลางใหม่อีกรอบก็ได้แสดงว่าการจะใช้ขวาง offer ไม่ให้ราคาขึ้นก็ต้องหันกลับมาดูปัจจัยสองข้อโซนราคาไหนโซนล่างไหมหรือ ในรอบวัฏจักรเจ้าที่กำลังจะเริ่มเข้าในโซนกลางหรือเริ่มเล่นเพราะบางครั้งเจ้าเริ่มเข้าเล่นในโซนกลางก็มีเข้าใจไหมครับแสดงว่าอ่านให้ได้ว่ารูปแบบไม่ให้ขึ้นเพราะมันอยู่ในโซนอะไรวัฏจักรเจ้าหรือโซนล่างจำไว้แค่นี้พออ่ะนี่โชคให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอันนี้คือยังไม่ให้ขึ้นจริงไหมแต่สุดท้ายนึกออกไหมครับในข้อที่อะไรรู้ไหมในการทำไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นตอนนี้เก็บนะครับแต่เวลาทำเห็นไหมถอนอะไรออกถอน offer ออกปล่อย offer ให้บางแล้วค่อยๆไล่อะไรแล้ว ไล่ bid ให้หนาขึ้นมา คำสั่งซื้อให้หนาเพราะยังไงก็ต้องฝั่ง bid ต้องให้เริ่มหนาแปลว่าตลาดมีความต้องการซื้อสูงเมื่อตลาดมีความต้องการซื้อสูงเม่าเห็น bid เยอะๆเม่าจะรู้สึกว่าตลาดคนกำลังแย่งซื้อของราคาต้องขึ้นแน่แสดงว่าเห็น bid หนาเม่าจะรู้สึกว่าราคาต้องขึ้นเข้าใจยังเห็น bid หนากว่า offer นะเจ้าเม่าจะรู้เลยว่าราคาต้องขึ้นแต่บางครั้งนะครับ bid หนา bid หนา offer บางแต่อยู่โซนบนหรือปล่อยของล่ะซวยนะต้องดูด้วยแสดงว่าเริ่มเห็นยัง pattern ของ bid offer แต่ละโซนมันเป็นตัวบอกคุณค่าที่แท้จริงเลยว่าเจ้ากำลังจะทำอะไรข้อนี้สำคัญมากอันนี้ในช่วงไล่ราคา อันนี้ในช่วงที่สองกำลังทำนะครับเริ่มเปิดอะไรแล้วเปิด offer ดัน bid ใช่ไหมครับเป็นช่วงที่สองแต่ช่วงไล่ราคาช่วงไล่ราคานะครับ bid กับ offer จะค่อนข้างหนาหุ้นจะ peak volume จะขึ้นมาหนาๆมากๆ volume นี่คือการซื้อขายที่ match กันระหว่าง bid offer นะส่วนใหญ่นะครับราคาหุ้นที่กำลังวิ่งเขียวใหญ่ๆนะครับมันเกิดจากช่วงนี้ bid offer หนาๆทั้งสองฝั่ง มันทำให้คนนะครับแห่กันซื้อแย่งกันซื้อแล้ววันนั้นจบมาครับแท่งของ volume ประจำวันจะใหญ่มากจะยาวมากจะสูงมาก มันจะเกิดจากการไล่ราคาการไล่ราคาส่วนใหญ่นะครับ bid offer จะค่อนข้างหนาแล้วมี volume match กันเยอะมากในช่วงเวลาในช่วงเวลาของเขาข้อนี้สำคัญนะเราต้องรู้ด้วยลองดูช่วงจังหวะปล่อยเวลาช่วงจังหวะปล่อยนะครับพี่ตอนแรกนะครับเขาก็จะดันจะช่วงนี้ครับให้ peak ขึ้นมาก่อนในช่วงที่สามตรงนี้นะครับดันให้มัน peak ขึ้นมาเมื่อ peak มาถึงปล่อยของได้จะหมดแล้วเข้าใจไหมครับจะปล่อยของได้หมดแล้วนะครับจากอะไรรู้ไหมครับ bid หนาๆเขาก็จะถอน bid ละ เมื่อถอน bid ปุ๊บถ้าอยากให้หุ้นลงนะครับก็โยนของใส่ bid ในแต่ละช่องที่เป็นเงินเสนอซื้อของเม่าแต่ละช่องเวลาถูกยกออกอย่างรวดเร็วรวดเร็วนะครับฝั่ง bid นะครับราคาก็จะร่วงเร็วมากแสดงว่าวัฏจักรของมันจะมีอยู่แค่ประมาณคราวนี้ดูโซนบนให้เห็นเลยนะดูนะครับดูโซนบนให้เห็นโซนบนคืออะไรไหมถ้ายังปล่อยของไม่หมดกฎมันคืออะไรขวาง bid ไว้หนาๆแล้วก็ลินเติมอะไร offer offer แทบไม่ขยับเลยนะครับถึงขยับปุ๊บก็จะเด้งกลับมาที่เดิมเพราะอะไรเพราะ bid มันหนาฟังไว้ก่อนนะยังไม่ให้ลงรูปแบบแรกโซนล่างเก็บยังไม่ให้ขึ้นก็แปลว่า offer หนาแต่คราวนี้ยังไม่ให้ลงต้อง bid หนา ยังไม่ให้ลงต้อง bid หนา โจทย์มันคือยังไม่ให้ลงจริงไหมครับแปลว่าต้องดันราคาไว้ยังไม่ให้ลงแต่มันมีทั้งสี่รูปแบบเห็นไหมครับพี่อุดมคติเต็มทุกช่องไม่ให้ลงหรือสามช่องก็ได้สองช่องก็ได้หรือหนึ่งช่องก็ได้เห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยความหมายเดียวกันไหมแปลว่าดันไว้อยู่ยังไม่ให้ราคาร่วงเพราะกูยังปล่อยของอยู่จริงไหมแต่ปล่อยของหมดเมื่อไหร่ถอน bid ออกหมดเลยออกหมดเลยแล้วสุดท้ายนะครับ bid มันก็จะบางเหลือประมาณนี้เริ่มเห็นภาพยังไม่ว่าจะโซนราคาเอาง่ายๆเจ้าตอนช่วงเก็บของนะครับเจ้าไม่เคยทำร้ายใครจำไว้เลยนะโซนล่างเป็นการเล่นหุ้นที่ไม่เคยพาใครติดดอยโซนล่างเป็นการเล่นหุ้นที่ไม่ทำให้ใครขาดทุนหรือเจ็บตัวหมดเนื้อหมดตัวเข้าใจไหมครับดังนั้นการเล่นหุ้นโซนล่างของเจ้าไม่เคยทำร้ายเม่าเข้าใจข้อนี้ไหมแต่ตอนใดก็แล้วแต่ที่เจ้าได้กำไรเยอะๆจะทำร้ายเม่าได้เจ็บแสบคือโซนบนหรือจังหวะขายออกหรือปล่อยของหรือทำกำไรจนน่าพอใจแล้ว ดังนั้นนะครับกฎของมันอยู่ว่าถ้าราคาโซนบนแล้วฝั่ง bid หนาๆมากๆอย่าเข้าไปไล่ราคาให้เขาเพราะแปลว่าเขาไม่อีกไม่นานเขาก็จะอะไรแล้วขายของหมดเขาก็จะถอน bid ออกแล้วมันก็จะร่วงเพราะอะไรรู้ไหมราคาหุ้นอ่ะมันขึ้นมาโซนบนแล้วมันไปต่อได้ยากถึงไปต่อก็ไปต่อได้อีกนิดเดียวกำไรก็ไม่เยอะแล้วแต่ความเสี่ยงที่มันจะลงยิ่งสูงยิ่งหนาวมาจากคำนี้เลยนะหนาวชิบหายเลยนะพี่นะเข้าใจข้อนี้ไหมดังนั้นนะครับกำลังจะบอกพี่ว่าเลยไหมครับโซนล่างเจ้ามือไม่เคยคิดวิธีการ bid offer หรือทำร้ายเม่าเลยนะ โซนล่างนะครับรูปแบบของเจ้ามือทำร้ายเม่าไม่ได้ทำอย่างมากก็แค่ไม่ได้ดังใจเมื่อไหร่จะขึ้นวะซื้อไว้นานแล้วเก็บตามแล้วนะ ก็แค่หงุดหงิด โซนกลางก็แค่ทำให้ถลอกถลอก ก็คือตอนสะบัดเม่าไงก็คืออยากขาเอ็นใช่ไหมตกใจหรือตั้ง stop loss ก็ต้องเทขายก่อนจริงไหมแต่โซนบนเนี่ยเหมือนกับเอามีดมากรีดแทงหัวใจของเม่าเลยนะดังนั้นฟังไว้ก่อนนะครับโซนล่างช่วงเก็บของเจ้ามือไม่เคยตั้ง bid offer ทำร้ายเม่าเลย ให้ระคายเคืองใดๆเลยเข้าใจข้อนี้แค่ไม่ได้ดังใจว่ากูซื้อแล้วทำไมมึงยังไม่ทำซะอีกเข้าใจยังโซนกลางก็แค่แผลถลอกแต่โซนบนเนี่ยพี่ครับเหมือนเอามีดมากรีดใจเหมือนตัดคอเลยนะเข้าใจยัง มันแปลว่าตายทั้งเป็นเข้าใจข้อนี้ไหมดังนั้นกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นโซนล่าง ไม่ให้ขึ้นก็แปลว่า offer หนาโซนบนยังไม่ให้ลงก็ต้องแปลว่า bid หนาแต่ bid หนาก็มีทั้งสี่รูปแบบเห็นไหมแต่สุดท้ายจะเป็นกี่รูปแบบของการตั้ง bid offer ไม่สำคัญเท่ากับคำว่า ไม่ให้ลงฉันยังไม่ให้เธอลง ฉันขายของหมดก่อนเดี๋ยวฉันจะเปิดทางให้เธอลงคราวนี้เธอขายไม่ทันเธอดอยแน่เข้าใจยัง ดังนั้น bid offer จริงๆหลักๆแล้วนะมีแค่สองรูปแบบที่สำคัญ โซนล่างกับโซนกลางวัฏจักรเก็บกับวัฏจักรไล่ราคาเพื่อปล่อยของ เข้าใจไหมนี่สำคัญนะการเรียนรู้ที่สำคัญจริงๆคืออะไรรู้ไหมครับเรียนรู้เจ้ากำลังปล่อยของดีกว่านั่นไม่ควรเข้าแต่เรียนรู้แต่เห็นเจ้ากำลังเก็บในการขวาง offer หรืออะไรไว้อยู่นะครับอันนั้นจังหวะควรเข้าซื้อรู้อย่างว่าโซนราคาและวัฏจักรเจ้าเป็นตัวกำหนดให้เลือกใช้รูปแบบ bid offer รูปแบบใดเพราะรูปแบบ bid offer แต่รูปแบบมันต้องการปัจจัยในโซนราคาและวัฏจักรเจ้าที่จะเอื้อพลังมันที่สุดเข้าใจยังดังนั้น เจ้านายของเจ้ามือก็คือ วัฏจักรเจ้าและโซนราคาจะออกคำสั่งให้เจ้ามือเลือกใช้ bid offer ในรูปแบบใดเท่านั้นเอง get บอสิ่งหนึ่งขอตินะครับพวกพี่เล่นหุ้นอ่ะพี่ขี้เกียจอยากรวยง่ายๆอยากรวยเยอะๆพี่ต้องขยันหาหุ้นไม่ได้แค่หาแค่เซ็ตร้อยแต่ตอนนี้โชคให้พี่หาแค่เซ็ตร้อยแต่โชคอะหาถึงเจ็ดร้อยห้าสิบตัวทุกเสาร์อาทิตย์เจ็ดร้อยห้าสิบตัวจะต้องผ่านตาโชคทั้งหมดดังนั้นโชคเลยมีโอกาสเจอหุ้นน่ะแต่ละวันน่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเข้าใจไหม ดังนั้นน่ะอยากรวยอย่ามักง่ายเงินน่ะมันมีข้อแลกเปลี่ยนเยอะอยากได้มันเยอะคุณก็ต้องทุ่มเทมาก เงินไม่เคยวิ่งหาคนขี้เกียจนะเงินไม่เคยวิ่งหาคนมักง่ายดังนั้นนะครับถ้ามักง่ายและขี้เกียจอย่าหวังรวยแล้วเงินจะชอบพี่ยังมีพี่ยังไม่ทำตัวให้เงินชอบแล้วเงินมันจะเข้ามาหาพี่ได้ยังไง พี่รู้ไหมครับ ความทุ่มเทการขยันและใส่ใจกับมันในแต่ละอาชีพมันจะเรียกว่าน้ำหอมหรือฟีโรโมนที่เรียกเงินได้ดีมากเข้าใจข้อนี้ไหมกลิ่นเหงื่อนะครับที่เราเหนื่อยแล้วทุ่มเทกับมันนะครับมันจะมีฟีโรโมนนะครับที่เรียกเงินให้เข้ามาติดเราได้ง่ายแต่ความขี้เกียจนึกออกไหมครับความขี้เกียจมักง่ายหยาบดังนั้นถ้าอยากรวยความรวยไม่เคยตั้งอยู่บนความมักง่ายและหยาบช้านะ แต่ความรวยตั้งอยู่บนความทุ่มเทมุ่งมั่นกล้าตายกับมันได้กล้าแล้วหรือยังที่จะรวยทนจนเก่งนะพวกพี่เนี่ยอ่ะให้ดูความลับของโชคสไตล์การเล่นหุ้นของโชคดีกว่าโชคสังเกตหุ้นตัวนี้นะครับมาสามเดือนกว่าและสี่เดือนแล้วดู sideway มาตั้งแต่ราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับแปดสิบสตางค์แล้วเห็นไหมครับ doji doji เขาบีบมาเต็มที่เลยนะแล้วสุดท้ายเขาก็ยิงเขียวใหญ่แล้วก็ย่อแล้วก็ต่อขาเอ็นแล้วก็ยิงขึ้นมา